สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับกับ อี พี แรกนะคะ แล้วก็ขอแนะนำตัวก่อนเนาะ เราชื่อนิวนะคะ เรียนอยู่ที่คณะบัญชีอินเตอร์ของจุฬานะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับว่าเตรียมตัวเข้า BBA ยังไง ก็คือบัญชีอินเตอร์เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกกันว่า BBA จุฬาเนาะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือนิวอะกำลังจะขึ้นปีสองของ BBA จุฬาเนาะ ก็คือจริงๆตั้งใจที่จะทำคลิปเตรียม prepare for BBA เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงที่ตัวเองแบบติดปีหนึ่งแรกๆ แต่ว่าก็คือไม่ได้มีโอกาสทำ คือช่วงนั้นก็แบบยุ่งๆเรื่องรับน้องเรื่องเตรียมงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยโอเค ช่วงนี้ว่าง เพราะว่าอยู่บ้านจากโควิดด้วย ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเริ่มทำคลิปดีกว่า ก็คืออย่างแรกนะคะ BBA เนี่ยเวลาจะยื่นสอบเข้าเนี่ย เราจะต้องแบ่งออกเป็นสองตัว ก็คือคือนอกจากเรื่องยื่นวุฒิมหกหรือเทียบเท่าแล้วเนี่ย เราต้องยื่น English Proficiency หรือว่าตัววัดระดับภาษาอังกฤษ แล้วก็ยื่นคะแนน แซท เนาะ ตัว English Proficiency เนี่ย มันจะแบ่งย่อยออกเป็นอีกสามตัว ก็คือมี ซี ยู เทป มี TOEFL แล้วก็มี IELTS คืออย่าง ซี ยู เทป อย่างเงี้ย ก็คือเวลาสอบก็คือต้องสอบรวม Speaking ด้วยใช่ไหม ก็คือคะแนน minimum ที่เขาจะให้ยื่นอะอยู่ประมาณ ร้อยหนึ่ง TOEFL อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ IELTS เนี่ยต้องเป็นของ Academic อยู่ที่ หกจุดห้า เนาะ แล้วก็ตัวที่สองที่ใช้ยื่นก็คือ แซท ที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วว่าเราจะต้องใช้ยื่นเข้า แซท ก็คือเหมือนเป็นตัวข้อสอบวัดมาเออความรู้ของเด็กที่อเมริกาเนาะ เวลาสอบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ย แต่ว่าคือมันเป็นที่ยอมรับสากลทั่วโลก ก็เลยที่ไทยเวลาเข้าคณะอินเตอร์เน็ตก็ทุกที่ก็ให้ยื่น แซท ใช่ไหม แซท เนี่ยจะสอบแค่สองตัวก็คือเป็น verbal กับ math แบ่งกันสองอย่างเนาะ ก็คือวันนี้เนี่ยนิวจะมาพูดถึงว่าตอนที่นิวสอบเนี่ยนิวเตรียมตัวยังไง คะแนนตอนนั้นยื่นเท่าไหร่ แล้วก็มีความรู้สึกช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่ตอนที่เตรียมตัวเรื่องเตรียมตัวใช่ไหม อย่างนิวอะนิวคิดว่านิวรู้ตัวค่อนข้างแบบ ก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะ นิวรู้ตัวว่าอยากจะเข้าคณะอินเตอร์ตอนประมาณช่วงมสี่เทอมสอง ใช่ แล้วก็มาหาที่เรียนพิเศษเตรียมตัวอะไรเงี้ย ช่วงประมาณ gap ที่จะขึ้นมห้าก็คือเริ่มหาที่เรียนพิเศษแล้ว แต่ว่าจริงๆตอนแรกอะนิวไม่ได้ตั้งใจเลยนะว่าแบบจะเข้า BBA ตอนแรกคือในใจอะคือยังไงก็คือ Com Art Com Art ก็คือเอ่อนิเทศอินเตอร์นั่นเองนะคะของจุฬา ทีเนี้ยพอเริ่มหาที่เรียนพิเศษได้แล้วใช่ไหมนิวก็เริ่มไปเรียนพิเศษ นิวเรียน math อันนี้นิวขอเอ่ยชื่อสถาบันเนาะ เพราะว่า math เนี่ยนิวเรียนที่ Warwick ตรงที่สยาม Discovery เนาะ คือนิวอะด้วยความที่เป็นเด็กศิลป์ภาษาก็คือไม่มีแทบจะไม่มีพื้นของเลขเลย ก็เลยเริ่มที่จะไปเรียนปูพื้นฐานปรับพื้นฐานก่อนที่ Warwick เนาะ แล้วก็อังกฤษเนี่ยนิวเริ่มไปเรียนที่หนึ่งใช้คำว่าที่หนึ่งแล้วกัน โอเค ก็คือนิวอะเริ่มเรียนตั้งแต่ช่วงมห้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอเป็นช่วงมห้าแรกๆอะเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเตรียมตัวเลยยังเหลือเวลาอีกตั้งปีนึงอะไรเงี้ยนิวก็แบบเรียนเรียนเล่นเล่นเรียนเรียนเล่นเล่นทำงานโรงเรียนไปบ้างค่ะเรียนบ้างอะไรเงี้ยจนเริ่มมาแบบไม่ได้แล้วอะคือช่วงที่แบบกำลังจะเป็นแกลบช่วงขึ้นมหกแล้วคือรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆแล้วก็นิวจำได้ว่านิวอะน่าจะได้คะแนนประมาณรอบพฤษภาอะไรเงี้ยคือเป็นช่วงที่รู้สึกว่าปิดเทอมแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอะมันต้องมีเวลาคะแนนแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมหกจะเครียดมากๆไหนจะเรื่องงานที่โรงเรียนเรื่องอะไรเงี้ยช่วงปิดเทอมขึ้นมหกอะก็เลยอัดเรียนมากๆจนนิวได้คะแนนที่ใช้ยื่นนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็คือนิวได้ verbal ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ math เจ็ดร้อยเก้าสิบ ในการยื่นเข้ามาแต่สำหรับตัวนิวอะนิวไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะหรืออะไรนะเพราะว่ารุ่นนิวนิวติดเข้ามาแบบ ท้ายๆเลยอะเออคือในตอนยื่นเข้า BBA จุฬาหลังจากที่เราสมัคร apply เข้าไปแล้วอะตอนที่จะมีระบบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเขาก็จะ rank ลำดับมาให้เลยว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่จากทั้งหมดทุกคนที่สมัครเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเขารับแค่นี้นะแล้วเราอยู่ rank นี้เราจะติดไหมอะไรเงี้ยคือแบบตอนนั้นมันกดดันมากๆใช่ อย่างแรกคือที่ถามว่าเลือกที่เรียนพิเศษยังไงใช่ไหม คือนิวอะถามรุ่นพี่คือเพื่อนพี่สาวนิวอย่างเงี้ยก็คือมีคนที่อยู่ BBA อยู่แล้วนิวก็เลยไปถามปรึกษาเขาว่าแบบนิวเริ่มเรียนที่ไหนดีภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วนิวก็มาได้ที่ที่หนึ่งอย่างเงี้ยนอกจากเรียนพิเศษแล้วอะนิวก็จะซื้อหนังสือมาทำเพิ่มหนังสือส่วนมากของแซดมันจะขายอยู่ที่เอ่อร้านหนังสือคิโนคุนิยะตรงสยามพารากอนนะคะ นิวแนะนำสองสองสำนักพิมพ์ก็คือของ Kaplan กับ Princeton ที่แบบ verbal อะนิวคิดว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับข้อสอบจริงๆที่เขาให้ทำอะไรเงี้ยนิวว่าสองตัวเนี้ยดีเดี๋ยวนิวจะแปะรูปไว้ให้ของสองสำนักพิมพ์นี้เนาะแล้วก็สำหรับ math เนี่ยการเตรียมตัวเลขอะหลายๆคนจะคิดว่าเลขของแซดอะไม่ได้ยากมากส่วนตัวนิวนิวก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันยากมากนะเพราะว่าจริงๆมันเป็นพื้นฐานของแบบเลขมอต้นเลยอะถ้าทำเลขมอต้นได้ดีแล้วก็ไม่สะเพร่าอะไรเงี้ยมันก็ไปได้ดีเออนิวคิดว่าอย่างนั้นแต่เออหนังสือที่จะแนะนำว่าโอเคเล่มเนี้ยดีก็คือของ Panda เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้เหมือนกัน ใช่นิวว่าของ Panda ดีแต่ว่านิวว่า Panda อาจจะแอบยากไปนิดนึงกับข้อสอบจริงๆแต่ว่าส่วนตัวนิวอะนิวคิดตลอดว่าถ้าเราเตรียมยากไปก่อนอะไรเงี้ยเราเจออันที่ง่ายอะมัน ไม่ได้เสียหายแต่ว่าถ้าสมมติเราเตรียมอันที่ง่ายไปแล้วเราไปเจอยากกว่ามันจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเตรียมยากไปก่อนดีกว่า อืม แล้วก็ส่วนเว็บที่ใช้สมัคร แซท นะคะ ก็คือเว็บ College Board เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ตรงนี้เนาะ เป็นเว็บ College Board ก็คือเอาไว้สมัคร แล้วก็เช็คว่าจะเปิดสอบเดือนไหน สอบที่ไหนอะไรที่นั่งเต็มหรือยังอะไรเงี้ย ทุกอย่างคะแนนจะอัปเดตในนั้นหมดเลยในเว็บ College Board แล้วก็เวลาส่งคะแนนให้มหาลัยอ่ะ เราก็ต้องเป็นคนกดส่งจากเว็บ College Board ให้เข้าไปที่ระบบของมหาลัยเองด้วย แล้วก็ตอนอย่างที่บอกก็คือ เอ่อ บี บี เอ มันยื่นได้สองอย่างก็คือ แซท กับ English Proficiency เนาะ ตอนที่นิวเลือกยื่น English Proficiency เนี่ย นิวยื่น ไอ เอลท์ เข้าไปสอบ คือตอนนั้นอะนิวค่อนข้างปล่อยตัวมาก ตอนม หก คือแบบเล่นเลยแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าเราได้คะแนนแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้วอะ จนลืมที่จะเตรียม ไอ เอลท์ ในการสอบ คือนิวเลือกใช้ ไอ เอลท์ เนาะ จนอยู่ประมาณแบบ สองสามเดือนสุดท้ายอะ นิวถึงเริ่มแบบ อุ๊ย ยังไม่ได้เตรียมอันนี้เลย ก็เลยต้องแบบรีบสมัคร นิวเลยมีเวลาเตรียมตัว ไอ เอลท์ อะ แค่อาทิตย์เดียว คือมันน้อยมาก และนิวอะกังวลเรื่อง writing มากๆ จนนิวแบบไปสมัครเรียนที่หนึ่ง คือเรียนแบบจริงๆมันก็คือคอร์ส ไอ เอลท์ แหละ แต่ว่านิวก็บอกพี่เขาว่าแบบ นิวว่าอันอื่นนิวน่าจะโอเค นิวขอเน้นไปที่ writing ได้ไหม เพราะว่าแบบนิวว่านิว writing ไม่ได้เลย เนื่องจากนิวอะมาจากโรงเรียนไทย ไทยจ๋าเลยอะ คือแบบอังกฤษก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ เขียนก็ไม่ได้ดีอะไรเงี้ย ก็เลยบอกให้เขาว่าเน้นที่ writing ได้ไหม นิวใช้สอบ ไอ เอลท์ แค่ครั้งเดียว ด้วย คือนิวอะตั้งใจจะสอบแค่ครั้งเดียวด้วย เพราะว่านิวรู้สึกว่าราคา ไอ เอลท์ อะมันแพงมาก ตอนที่นิวสอบน่าจะอยู่ประมาณแบบ หกพัน ปลายๆ เกือบเกือบ เจ็ดพัน อะไรเงี้ย ซึ่งนิวว่ามันแพงมาก แพงกว่าสอบแซทเยอะมากอะไรเงี้ย เกือบเท่าตัว ก็เลยตั้งใจว่าโอเคครั้งเดียวอะต้องให้ผ่าน แล้วก็คือนิว ไอ เอลท์ คือเขาขั้นต่ำ minimum หกจุดห้า ใช่ไหม นิวก็คือ minimum เป๊ะเลย หกจุดห้า ตอนยื่นไปอะไรเงี้ย ใช่ ก็อยากจะเพิ่มอะไรนิดนึงก็คือสำหรับน้องๆรุ่นต่อไปเนี่ยที่อยากจะเข้า บี บี เอ จุฬา แล้วก็ถามว่า เอ่อ ควรได้คะแนนแซทประมาณไหนคะ ถึงจะมั่นใจเลยว่าติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ขนาดคือนิว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อะ ตอนนั้นนิวไม่มั่นใจเลยสักนิด แล้วก็พอเห็นอันดับก็คือแบบโอ้ตกใจนิดนึงอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเป็นนิวนะ นิวจะแนะนำว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นไป ก็คือ safe นิวว่า safe แน่ๆ เพราะว่าอย่างรุ่นนิวอะรอบแรกที่เขารับต่ำสุดก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ใช่ไหม รอบสองเรียก รอบแรกเขาจะมีสำรอง เพราะว่ามีคนสละสิทธิ์อย่างเงี้ย เขาก็เรียกลงมาถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ พอรอบสองอะต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็สำหรับน้องรุ่น สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งยื่นเข้าไปกำลังจะมาเป็นปีหนึ่งรุ่นน้องนิวอะ นิวก็คือเห็นสถิติแล้ว แล้วก็เห็นแล้วว่าคะแนนต่ำสุดอะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แต่ว่าคะแนนเฉลี่ยรุ่นน้องอะโหดมากๆ ก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ซึ่งแบบเฉลี่ยรุ่นนิวอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เองอะไรเงี้ย เออ ซึ่งนิวคาดว่าคิดว่าคะแนนมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆปี เพราะฉะนั้นยิ่งทำคะแนนได้สูงเท่าไหร่ก็คือยิ่งมีได้เปรียบมากเท่านั้นอะไรเงี้ย ก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นิวคิดว่าน่าจะ safe อืม โอเค หลังจากที่เรามีคะแนน แซท แล้วก็ <laughs> IELTS อยู่ในมือแล้วเนาะ ก็คือเราต้องไปเตรียมขั้นตอนการสมัครรอบขั้นต่อไป เอ่อ ของ BBA เนี่ย ตอนที่สมัครเนี่ย เขาจะมีคำถามมาให้ สาม คำถามให้เราเขียนตอบ นิวไม่รู้ว่ามันเรียกแบบ เอส โอ พี ได้ไหม เอาเป็นว่ามันคือคำถาม สามคำถามง่ายๆให้เราตอบอธิบายว่าเราเป็นใคร ทำไมเราถึงเลือกเรียนคณะนี้ เลือกเรียนเพราะอะไร แล้วก็เหมือนแบบว่าในเล่าเรื่องสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเราให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ย อย่างของนิวอะ สิ่งที่น่าสนใจคือนิวก็เขียนไปเลยว่าแบบตอนที่อยู่โรงเรียนตอนม.ปลายนิวทำอยู่ในชมรมนิเทศศิลป์นะ ทำอยู่ในฝ่ายนิตยสาร ก็เขียนเล่ากิจกรรมที่เราทำในเออในม.ปลายไปอะไรเงี้ยว่าแบบเรามีกิจกรรมแบบนี้นะ ก็สามคำถามเนี้ยจริงๆไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะ ตอบไปเลยคือนิวรู้สึกว่า มันไม่ได้มีผลกับไม่มีผลกับการสอบเข้า ใช่ แล้วก็สัมภาษณ์ เตรียมตัวสัมภาษณ์ยังไง คืออย่างตอนนั้นอะนิวก็จะเตรียมพวกคำถามที่มั่นใจว่าโดนแน่ๆ เช่น ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ คิดว่าคณะนี้ให้อะไรได้บ้าง แล้วก็ อืม เนี่ยคำถามก็ประมาณนี้แหละที่นิวโดนนะ แบบทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้อะไรเงี้ย นิวก็เตรียมพวกนี้ไป แต่สิ่งที่นิวไม่คิดว่าอาจารย์จะถามคือว่าเอ่อเวลาว่างชอบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย นิวก็เลยบอกเขาไปว่านิวอะชอบไปเที่ยวนะ ชอบอ่านหนังสือท่องเที่ยวอะไรเงี้ย อาจารย์ก็เลยถามต่อว่าเราในในชีวิตอะฝันอยากไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ย ก็คือ สัมภาษณ์อะคือเหมือนคุยกับอาจารย์ปกติเลยอะไรเงี้ย แบบชิลๆไม่มีอะไรเครียด คือนิวพูดตรงนี้เลยว่าแบบสัมภาษณ์ BBA จุฬาไม่เครียดเลย แล้วก็ อืม เหมือนตอนสุดท้ายช่วงหลัง section ที่เขาสัมภาษณ์เราเสร็จแล้วอะเขาก็จะให้เราถามว่าเออมีเขาจะพูดเหมือนแบบว่ามีคำถามอะไรอยากถามเขาไหมอะไรเงี้ยนิวก็เลยถามอาจารย์ไปว่า นิวพื้นฐานเลขไม่ดีจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็ถ้าดูจากคะแนนก็น่าจะอยู่ได้นะ ซึ่งแบบ เออตอนนั้นนิวคิดว่าเอ้ยงั้นก็ก็น่าจะ work แหละไหวแหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือเนี่ยก็คือการเตรียมตัวพื้นฐานที่นิวทำตอนนั้นเนาะแต่ก็อย่างที่บอกคือนิวอ่ะยื่นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็คือมันจะขึ้นปีสองใช่ไหมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้อัปเดตหรือว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดตรงนี้ก็อยากจะขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถส่ง inbox เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ตรงนี้ก็ทักกันมาได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย